นี่คือหนังสยองขวัญที่โคตรเสียดายตังค์ห่วยแตก ถ้าใครพูดแบบนี้นะ แสดงว่ามึงไปดูเรื่องอื่นมาแล้ว แต่ถ้าใครดูเรื่อง Weapons เว้ย มันเป็นหนังที่สดใหม่ คือเอาเป็นว่าในขณะที่เรากำลังเบื่อเบื่อๆสูตรสำเร็จหนังสยองขวัญเดิมๆที่เหมือนใครดูหนังเยอะๆ มันจะแบบจับทางตายตัวหนังสูตรหนังสยองขวัญได้ แต่เรื่อง Weapons เว้ย มันไม่ซ้ำซาก มันมีความสดใหม่จริง ๆ ดูหนังสยองขวัญแล้วรู้สึกกลัว แล้วความกลัวเนี่ยมันไม่ได้มา มันมันไม่ใช่หนังผี มันไม่ได้มีปีศาจนะ แต่บางทีความน่ากลัวเนี่ยมันมาจากความที่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร หนังเรื่องนี้ถามว่าเป็นแนวตุ้งแช่ไหม มันไม่ใช่หนังตุ้งแช่นะ แต่มันจะเป็นหนังที่เน้นบรรยากาศที่ความแบบน่ากลัวด้วยบรรยากาศ ด้วยความแบบว่าเป็นความแบบ what the fuck อะเป็น what the fuck ที่น่ากลัว คือหนังเรื่องเนี้ยต้องบอกก่อนนะว่ามันไม่ใช่หนังสยองขวัญแบบไล่ล่าไล่ฆ่า แต่มันเป็นหนังสยองขวัญที่เล่นกับความ mystery เปิดเรื่องมาเด็กหายไป สิบเจ็ด คน เราไม่รู้เลยเว้ยว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น หนังอ่ะมันจะค่อยๆ เล่าเรื่องเป็นจิ๊กซอว์ทีละส่วนที่ว่าเราต้องดูว่าแต่ละชิ้นส่วนจิ๊กซอว์มันจะเล่าว่าทำไมเด็กถึงหายไป แล้วมันเกิดอะไรขึ้นไอ้ความลึกลับตรงเนี้ยแหละมันมีความน่ากลัว แต่มันก็เลี้ยงคนดูแล้วมันก็มีแบบมุกตลกอะไรอย่างเงี้ยหนังมันไม่น่าเบื่อนะ มันจะเป็น chapter chapter อ่ะมันเหมือน Pulp Fiction อ่ะแต่เป็นฉบับสยองขวัญแต่ทุก chapter มันเล่าคนละตัวละคร แต่ทุกอย่างมันจะ lead ไปยังเส้นเรื่องเดียวเลยว่าเด็กหายไปไหนและเกิดอะไรขึ้น